นาทีนี้แพทย์พยาบาลสำคัญยิ่ง พูดความจริงสำคัญต่อมนุษยชาติเขาเหล่านั้นทำสงครามทางอากาศเพื่อให้ชาติอยู่รอดและปลอดภัย บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนนั้นเปรียบทหารทำสงครามในยุคใหม่ ทหารจริงท่านควรจะเข้าใจ หยุดซื้อไว้เรือดำน้ำเลิกสัญญา หันมาซื้อวัคซีนต้านโควิด เอาชนิดดีที่สุดหยุดเชื้อนางทุกชั้นชนคนเหมือนกันใช่ผักปลา ควรรีบมาใส่ใจไทยด้วยกัน ไม่ควรเอาผลประโยชน์และพวกพ้อง หันมามองชาวรักยาน่าสงสารทำเถิดครับเป็นหน้าที่รัฐบาล ดำเนินการคนไทยรอ ขอวัคซีน ถึงจะเป็นแอสตราเซเนกา ซีโนแวคที่มาจากเมืองจีนสองชนิดไม่พอฉีดคงได้ยิน ทั่วทุกถิ่นของไทยใครวอนขอ คงมีทางรอดชีวิตวันนี้ได้เพิ่มวัคซีนให้หลากหลายได้ไม่นอ โปรดรีบหาวัคซีนไม่รังรอ อีกหนึ่งทางที่ร้องขอ คือเพิ่มไฟเซอร์ ถึงจะเป็นแอสตราเซเนกา ซีโนแวคที่มาจากเมืองจีนสองชนิดไม่พอฉีดคงได้ยิน ทั่วทุกถิ่นของไทยใครวอนขอ คงมีทางรอดชีวิตวันนี้ได้ เพิ่มวัคซีนให้หลากหลายได้ไม่นอ โปรดรีบหาวัคซีนไม่รังรอ อีกหนึ่งทางที่ร้องขอ คือเพิ่มไฟเซอร์ อยากให้มีไว้เลือกหลายชนิด เพราะเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานจริงไหมเออโควิซินซิโนฟาร์มนำเสนอ จอห์นสันเทอร์โมเดอร์นาเลือกอีกทาง วอนคนไทยเหนือใต้ออกตกอีสาน จงช่วยกันหยุดเชื้อรายพอมีหวัง เศรษฐกิจของไทยคงไม่พัง หากหยุดยั้งโควิดร้ายไทยมั่นคง หากหยุดยั้งโควิดร้ายไทยมั่นคง หากหยุดยั้งโควิดร้าย ไทยมั่นคง
และเพลงใหม่ล่าสุดเพลงที่เก้านี้ก็คือคนไทยรอวัคซีน จะเห็นว่าทุกเพลง ถ้าหากว่าไม่สนใจในเรื่องของ คนร้องนะครับเนื่องจากว่าคนร้องนั้น ไม่ใช่นักร้องอาชีพอาจจะไม่ไพเราะแต่ขอให้ทุกท่านได้ดูที่เนื้อหาของเพลง นะครับ ว่าเป็นอย่างไร ผมแต่งนะก็ เป็นการแต่งในช่วงยุคโควิด นะครับที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะให้กำลังใจ แพทย์พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์เสียเป็นส่วนใหญ่ นอกจากนั้น ก็จะให้ความรู้ให้ข้อคิดให้เนื้อหาสาระ บวกกับความบันเทิงเข้าไปด้วย นะครับ ส่วนเพลงคนไทยรอวัคซีนล่าสุดนั้นนะครับ ที่ผมเพิ่งลง YouTube ไปได้สี่วัน ผมแต่งในขณะที่ไวรัสโควิดระบาดไปทั่วทุกภาคของประเทศไทย นะครับ เราในฐานะคนการศึกษา ไม่สามารถที่จะ ไปทำอะไรได้เหมือนกับแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ เปรียบเสมือนเราเป็นแนวหลัง ทำอย่างไร จึงจะให้เขาเหล่านั้น นะต้องคลายความวิตกกังวล นะผมเชื่อ หลายๆ นะแพทย์พยาบาลหลายๆท่านนั้น มีความเครียด ทราบข่าวว่าวันนี้ นะครับพยาบาลก็ได้เสียชีวิต ด้วยการติดไวรัสโควิด นะครับ